HMB คืออะไร มีประโยชน์อะไร ดียังไง คำตอบทั้งหมดอยู่ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ผม X Wellness Hub ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสุขภาพองค์รวม EP นี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง HMB เวลาเราเห็นโฆษณานะครับ อาหารสำเร็จรูปสำหรับผู้สูงอายุในท้องตลาดเนี่ย เคยสงสัยกันไหมว่า เอ๊ะไอ้ HMB เนี่ยมันคืออะไร มันมีประโยชน์อะไร มันเหมาะกับใคร เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆ สำหรับท่านไหนนะครับที่มีปัญหาการนอนหลับ นอนหลับยาก นอนหลับลำบาก ใช้เวลากว่าจะง่วงนอน ลองรับประทานอาหารเสริมกูดกัดดู แล้วคุณจะแปลกใจกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นครับ สั่งซื้อได้ทาง Line ID @wellnesshub ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำความรู้จักกันก่อนว่า HMB คืออะไร มันเกี่ยวอะไรกับกล้ามเนื้อ ผมเล่าให้เห็นภาพอย่างนี้แล้วกัน สมัยก่อนเล่าเป็นฉากๆแล้วกันนะครับ แรกๆเนี่ย วิทยาศาสตร์สมัยแรกๆเนี่ย เราเริ่มค่อยๆเรียนรู้ว่า กระบวนการในการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ย ต้องมีวัตถุดิบก็คือโปรตีน เหมือนเวลาเราจะสร้างบ้านเราจะต้องมีอิฐมีปูน ก็คือโปรตีน ต่อมานะครับ วิทยาศาสตร์ก็เริ่มเรียนรู้พัฒนาเพิ่มเติมก็คือ เริ่มเรียนรู้แล้วว่าโปรตีนเนี่ยในอาหารเราจะพบได้ในอาหารจำพวก เนื้อนมไข่ถั่วเห็ดเต้าหู้ธัญพืชข้าว ต่อมานะครับ ก็เริ่มเรียนรู้ลึกเข้าไปอีกว่าไอ้โปรตีนที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยจากอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนะครับ มันไม่ใช่ว่ากินหมูกินไก่เข้าไปปุ๊บแล้วเราจะเอาไปใช้ได้ทันที มันจะต้องผ่านกระบวนการย่อยก่อน ซึ่งกระบวนการย่อยมันก็จะย่อยไอ้พวกโปรตีนที่อยู่ในอาหารที่เมื่อกี้ผมบอกไปใช่ไหมครับ ให้กลายเป็นโปรตีนตัวเล็กๆ หรือเรียกว่ากรดอะมิโน ถึงจะเอากรดอะมิโนเนี่ยไปใช้งานต่อได้ ไม่งั้นเรากินหมูกินไก่เราก็กลายเป็นหมูเป็นไก่ถูกไหมครับ ต่อมานะครับ วิทยาศาสตร์ก็เริ่มเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ รู้ลึกเข้าไปอีกว่า ไอ้โปรตีนตัวเล็กๆ หรือว่ากรดอะมิโนเนี่ย มันมีหลายแบบนะ มีหลายตัวนะ คุณไม่ต้องไปสนใจอะครับว่ามันชื่ออะไร เอาเป็นว่ามันมีการตั้งอะ เรียนรู้ว่าเจอมีกรดอะมิโนตัวนี้ก็ตั้งชื่อว่ากอไก่ ขอไข่ ขอควาย อันนี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆนะครับ แต่จริงๆแล้วมันมีภาษาวิทยาศาสตร์ ทีนี้เราก็เริ่มรู้แล้วว่าไอ้กรดอะมิโนเนี่ยมันแบ่งออกเป็นทั้งหมด3กลุ่มนะครับหลักๆกลุ่มแรกก็คือกรดอะมิโนจำเป็นกลุ่มที่2ก็คือกรดอะมิโนไม่จำเป็น แล้วก็กลุ่มที่3ก็คือกรดอะมิโนกึ่งจำเป็น ฟังมาถึงตอนนี้อาจจะเริ่มแบบงงๆละ ค่อยๆคิดตามนะครับแปลตามตัวเลยกรดอะมิโนจำเป็นก็คือ ร่างกายเราเนี่ยอยู่เฉยๆหายใจทิ้งอยู่ธรรมดาเฉยๆเนี่ยหายใจปกติเนี่ย มันไม่สามารถที่จะมีขึ้นมาได้เราต้องได้รับจากอาหารภายนอกเท่านั้นหมายความว่ามันก็คือจำเป็นไง อันต่อมาก็คือกรดอะมิโนไม่จำเป็น ถ้าเราได้รับกรดอะมิโนที่จำเป็นเดี๋ยวร่างกายจะไปสร้างกรดอะมิโนไม่จำเป็นเอง แต่ถ้าถามว่าได้รับจากอาหารภายนอกได้ไหมก็ได้ แล้วก็สุดท้ายก็คือกรดอะมิโนกึ่งจำเป็นกึ่งจำเป็นก็หมายความว่าบางเพศบางวัยก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องได้รับเด็กๆหรือใน คนที่กำลังท้องอยู่ตั้งครรภ์อยู่ ทีนี้ต่อมา วิทยาศาสตร์ก็เริ่มรู้ลึกเข้าไปอีกว่าไอ้กรดอะมิโนที่จำเป็นเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด9ตัว แล้วมันมีอยู่3ตัวนะที่สำคัญส่งผลและก็จำเป็นสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อ จากจำเป็น9ตัวใช่ไหมครับมี ไอ้3ตัวเนี่ยเป็นทีเด็ดเลยที่เกี่ยวกับการสร้างกล้ามเนื้อไอ้3ตัวเนี้ย เรียกว่า branch chain amino acid หรือว่า BCAA มีกรดอะมิโนที่ชื่อว่าลิวซีนไอโซลิวซีนแล้วก็วาลีน ต่อมานะครับวิทยาศาสตร์ก็เริ่มศึกษาลึกลงไปอีกจนกระทั่งรู้ว่าไอ้3ตัวนี้นะที่เกี่ยวกับการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยตัวที่มีผลมากที่สุดนะครับเป็นพระเอกเลยก็คือลิวซีน มีผลต่อการสร้างกล้ามเนื้อมากที่สุด ทีนี้ปัจจุบันนะครับ ลึกเข้าไปอีกมาตอนนี้นะกว่าจะมาถึง HMB นะ กรดอะมิโนเลวซีนเนี่ยมันไม่ใช่ว่า มันจะเอาไปใช้งานได้ทันทีนะครับ มันจะต้องไปเปลี่ยนเป็นสารตัวกลางในกล้ามเนื้อแล้วก็วนกลับมาเปลี่ยนเป็น HMB ที่ตับโอ้โหเล่ามาทั้งนานตกลง HMB นี่มันคืออะไร กว่าที่จะกรดอะมิโนเลวซีนนะครับจะเปลี่ยนเป็น HMB ได้เนี่ย 100% นะครับเปลี่ยนเหลือได้แค่ 2-10% เองคือกระบวนการมันซับซ้อนวุ่นวายแล้วก็หลายอย่าง มีตัวแปรไม่ว่าจะเป็นอาหารที่เรากินอายุพฤติกรรมอะไรต่างๆทำให้กระบวนการเปลี่ยนตรงนี้มันยากนั่นเอง สรุปนะครับ HMB ก็คือ สารที่มีผลต่อการสร้างกล้ามเนื้อมากที่สุดทั้งในเชิงปริมาณและก็คุณภาพ สารที่นี้ HMB เนี่ยมาจากกรดอะมิโนที่ชื่อว่าลิวซีน ซึ่งเป็นหนึ่งในกรดอะมิโน ที่จำเป็นต้องได้รับจากอาหารภายนอกเท่านั้น แต่การที่ ลิวซีนเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น HMB เนี่ยมันไม่ง่าย มันยาก มันจะต้องวนไปที่กล้ามเนื้อก่อน แล้วจากกล้ามเนื้อวนมาที่ตับ แล้วมันถึงจะกลายเป็น HMB ซึ่งไอลิวซีนเนี่ยกรดอะมิโนลิวซีนเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น HMB ได้แค่ 2-10% เท่านั้น โอ้โห เล่ามาตั้งนานกว่าจะ รู้ว่าตกลงแล้ว HMB เนี่ยมันคืออะไร เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณสังเกตนะครับ แรกๆนะ คุณนึกภาพนะ ย้อนกลับไปนะ 10 ปีที่แล้วนะเอ้ย โปรตีนสกัดนะครับเป็นผงๆใช่ไหมมาชง ต่อมานะครับ เริ่มเอาละโปรตีนพวกนั้นก็จะมีกรดอะมิโนจำเป็นไม่จำเป็นอะไรต่างๆทีนี้พัฒนาเพิ่มขึ้นมาอีกก็เริ่มมีกรดอะมิโนที่แยกออกมาเป็นเม็ดๆเขาเรียกว่า branch chain amino acid มีเฉพาะ 3 ตัวนี้เอาไว้สำหรับสร้างกล้ามเนื้อ จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยสกัดเฉพาะ HMB ออกมา โอเค เข้าใจแล้วเนาะว่าตกลงแล้ว HMB เนี่ยมันคืออะไร ต่อมานะครับมาดูว่าประโยชน์ของ HMB คืออะไรจริงๆเมื่อกี้แอบใบ้ไปแล้วล่ะ HMB เนี่ยมีผลนะครับส่งผลต่อการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อ ลดการสลายตัวของกล้ามเนื้อด้วย คือหมายความว่าทั้ง2เด้งเลย เพิ่มหรือป้องกันไม่ให้มันลดลง เพิ่มประสิทธิภาพการออกกำลังกาย สมมุตินะนักกีฬาคนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ยต้องการจะเพิ่ม เขาเรียกอะไร performance ทางด้านการออกกำลังกายมันจะต้องมี มุมที่หลากหลายขึ้นมันไม่ใช่ว่ามีแค่ปริมาณอย่างเดียวมันจะต้องมีเรื่องความทนทานเรื่อง ความยืดหยุ่นความแข็งแรงอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยโอ้โหที่มันเกี่ยวข้องกับ ที่หลายๆคนสงสัยเพราะเห็นโฆษณาที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุเพราะอะไร มันช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อในผู้สูงอายุได้ และก็ผู้ที่ไม่ได้ออกกำลังกายได้ เพราะอะไรก็ที่เมื่อกี้เล่ามาตั้งนานนะครับว่า HMB กว่าจะเปลี่ยนมาเนี่ยมันยากมันยุ่งวุ่นวายแล้วมันเป็นตัวที่มีผลมากที่สุดต่อการสร้างแล้วก็การ ป้องกันการลดของกล้ามเนื้อ สุดท้ายนะครับมาดูว่า HMB เนี่ยเหมาะกับใครบ้าง อย่างแรกเลยนะเหมาะกับผู้สูงอายุที่มีภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อยหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า ซาโคพีเนีย เคยเห็นไหมผู้สูงอายุที่แบบตัวบางๆเดินมาอย่างเงี้ยงอมๆนะหลังงอๆคือตัวนั่งลงไปก็คือลำตัวเนี่ยแทบจะลงไปพับติดกับหน้าแข้งเลย เพราะอะไรเพราะกล้ามเนื้อเนี่ยมันจำเป็นสำหรับการ ดำรงชีวิตนะถูกไหมครับถ้าเราไม่มีกล้ามเนื้อนี่เราตายเลยนะ อันต่อมานะครับ คนที่ไม่ได้ออกกำลังกาย จริงๆแล้วถ้าเกิดคุณยังมีแรงนะ ยังอยู่ในวัยที่ออกกำลังกายได้ คุณก็ควรที่จะออกกำลังกายแต่ถ้าออกกำลังกายไม่ได้ มันก็คือต้องมีการขยับต้องมีการ movement เพราะถ้าพูดกันตรงๆเลยนะคนที่ไม่สามารถขยับร่างกายได้นอนเป็นผัก ก็คือ คนตายนะครับพูดกันตรงๆเลยนะ คนที่นอนติดเตียงไม่สามารถจะขยับร่างกายได้มันก็คือคนที่ใกล้จะตายอยู่แล้วเราจะมีชีวิตอยู่ได้เราต้องสามารถสู้กับแรงโน้มถ่วงได้ถูกไหมครับแต่ถ้าเราสู้ไม่ได้เราก็ตาย สุดท้ายนะครับเหมาะ HMB เหมาะกับใครกลุ่มที่3ก็คือ กลุ่มที่ออกกำลังกายเป็นประจำนะครับนักกีฬาที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพการออกกำลังกายเห็นไหมเพราะฉะนั้นถามว่า HMB เหมาะกับใครเหมาะกับทุกคนเลยคือคนธรรมดาก็ได้ผู้สูงอายุก็ได้นักกีฬาก็ได้เรียกได้ว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยเพราะว่า HMB มันก็คือกรดอะมิโนที่จำเป็นตัวหนึ่งเพียงแต่ว่ากว่าที่มันจะเปลี่ยนมาได้เนี่ยมันยากวุ่นวายแล้วก็เปลี่ยนได้น้อย สุดท้ายนะครับท่านไหนที่ดูแล้วชอบแล้วรู้สึกว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์ ถ้ารู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นรอบข้างก็กดแชร์ถ้ามีเป้าหมายเดียวกันนะครับอยากดูแลสุขภาพองค์รวมไม่ได้ดูแลได้ด้านใดด้านเดียวนะครับกดติดตามไว้ได้เลย แล้วถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปได้ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ